我姥八十八岁第一次进电影院，我们来看姥姥的外孙啦。
多少年没看这个电影？
我们来看的啥？你知道吗？
不知道。
叫姥姥的外孙。
姥姥的外孙。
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 你第一次来电影院感觉怎么样？
挺好，凉快、大方、宽敞、优雅。
优雅都出来了。
防坍塌，做到认真检查，清除积雪。
这玩意儿啊，
以为要看这个就是电影，
五防风，做到防静电，做到规范
看的电影就是这个。
我
操作。
不爱看，
七防
这电影不行啊，
八防
没有真人，光机器人。
九防火灾。
这是。
我以为会给你的。
我忘了放在哪里。
一个哭得冒泡，一个睡大觉。
能查不？
大家都回家睡觉了。你睡着没？
你不离不
电影演啥了？
你外孙谁知道？哎，他最后得着了没？没看着。
那你猜他得到了吗？
他应该得。
那我告诉你，他最后得到了。
得多少？
他姥儿最开始不是卖粥，然后从他生下来每个月都会给他存一笔钱。
就像咱们一样。
你哪按月给我存钱了？
วันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักและอบอุ่นหัวใจ ที่อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องของสาวจีนคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจพาคุณยายวัย แปดสิบแปด ปี ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในชีวิต แค่ได้ยินก็น่ารักแล้วใช่ไหมครับ แต่ที่น่ารักกว่านั้นก็คือ หนังที่พวกเขาเลือกดูก็ไม่ใช่หนังธรรมดาทั่วไป เพราะเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่า ซึ่งเป็นหนังที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และบอกเล่าเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างหลานกับอาม่า บรรยากาศในโรงภาพยนตร์ตอนนั้น เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ แต่มีเรื่องน่ารักน่ารักเกิดขึ้นในระหว่างที่หนังดำเนินไป คุณยายวัย แปดสิบแปด ปีของเรา เริ่มจะง่วงและค่อยๆหลับไป แต่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในช่วงท้ายๆของเรื่องพอดี แม้ว่าคุณยายจะหลับไป แต่พอถึงตอนท้ายที่ตื่นขึ้นมา เธอก็สามารถสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น และความซาบซึ้งจากเรื่องราวที่หนังถ่ายทอดได้ทันที หลังจากที่หนังจบลง หลานสาวกับคุณยายก็ได้มานั่งคุยกัน ทำให้ประสบการณ์การดูหนังครั้งแรกในชีวิตนี้กลายเป็นความทรงจำที่สวยงามและอบอุ่นใจ การได้พาคุณยายวัย แปดสิบแปด ปีมาดูหนังในโรงครั้งแรก นอกจากจะสร้างความสุขให้คุณยายและหลานสาวแล้ว ยังทำให้คนที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้ ยิ้มตามไปด้วย และรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูกครับ เรามาฟังความคิดเห็นของผู้คนที่ผ่านมาดูคลิปนี้กันครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า คุณยายหลับสนิทมากเลยนะ ก็มีตอบกลับครับว่า ไม่เหมือนกับข้างนอกที่อากาศถ่ายเทดีเลย ในโรงหนังออกซิเจนน้อย แถมคุณยายก็อาจจะขาดออกซิเจนในสมอง เลยง่วงนอนได้ง่าย เป็นเรื่องปกติเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คุณยายมาดูหนังนี่ไม่ง่ายเลยนะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ขำจนจะตาย คุณยายสุดท้ายมรดกได้หรือยัง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คุณยายไม่สนใจหนัง คุณยายสนแต่มรดก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า คุณยายคนนี้น่ารักจัง ลองมาฟังความคิดเห็นของคนที่ได้ไปดูหนังเรื่องหลานม่ามาแล้วกันบ้างนะครับ สำหรับชาวจีนท่านนี้ก็บอกว่า เมื่อไม่นานมานี้ ฉันได้มีโอกาสไปดูภาพยนตร์เรื่องหลานม่า เป็นหนังที่ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม จนทำให้ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงสามารถสร้างหนังที่ดูสมจริง และละเอียดอ่อนได้ขนาดนี้ เนื้อเรื่องเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีความรักที่ลึกซึ้งแทรกอยู่ในทุกช่วงเวลา ในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกสาวที่ไม่ได้รับความสนใจ หรือการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษในครอบครัว ทุกฉากในหนังเกือบทั้งหมดสะท้อนให้ฉันเห็นถึงชีวิตตัวเอง ฉันเคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้วทำให้ทุกนาทีของหนังรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองเป็นตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ หนังสะท้อนถึงลูกสาวที่ถูกมองข้าม และไม่ได้รับการให้ความสำคัญมากนัก และเมื่อลูกสาวเหล่านั้นเติบโตขึ้น พวกเธอก็ส่งต่อแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับลูกชายโดยไม่รู้ตัว ในที่สุดสิ่งนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ไม่เห็นคุณค่าของผู้หญิง สิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้โดดเด่น คือการที่มันไม่ได้นำเสนอว่ามีตัวละครใดเป็นคนดีหรือคนเลวอย่างสุดโต่ง ทุกคนในเรื่องมีความซับซ้อน มีทั้งด้านดีและไม่ดี เหมือนกับคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตจริง ฉันคิดว่าอาเอ็ม หลานชายในหนังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะเขาได้รับการสอนที่ดีจากแม่ของเขา ในหนังมีช่วงที่แม่พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมาก นั่นคือ การให้ มันทำให้รู้สึกสบายใจมากกว่าการได้รับ ประโยคนี้สะท้อนถึงการยอมรับและเข้าใจว่า ความรักและการให้นั้นมีความยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด บางครั้งความรักก็แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความไม่มีเหตุผล มันสามารถทะลุผ่านความคิดที่ล้าสมัยและความเชื่อเก่าๆที่เราเคยยึดถือมาได้ ฉากที่ทำให้ฉันทึ่งที่สุดในภาพยนตร์ คือฉากที่หญิงชราสองคน บอกกันว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ทั้งสองคนพูดออกมาอย่างสงบและมั่นคง เป็นฉากที่เรียบง่ายแต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า หลังจากดูภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่า เรื่องนี้มีเนื้อเรื่องที่เรียบง่าย แต่ว่าอ่อนโยนมากๆ สำหรับฉัน จุดที่ทำให้ฉันน้ำตาไหลพราก มีเพียงไม่กี่จุดเท่านั้นนะ แต่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมา ถึงแม้ว่าหนังจะจบไปแล้ว แต่ว่ามีหลายๆ คนยังนั่งเช็ดน้ำตาอยู่ ในฐานะที่ตัวฉันเองก็เป็นหลานสาวที่เติบโตในบ้าน ฉันคิดถึงคุณยายเหลือเกิน หลังจากดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ระหว่างที่กลับบ้าน ฉันกำลังเดินไปตามท้องถนน ฉันอดใจไม่ได้ที่จะร้องไห้มาอีกครั้ง หลังจากนั้นฉันก็ปาดน้ำตา แล้วก็เดินไปรับลูกของฉัน อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มาก อยากจะให้หลายๆ คนได้มาดูจังเลย รู้ไหมว่าเรื่องนี้ ถ้าเกิดเอาทิชชู่ไปเพียงแค่ห่อเดียว ฉันรู้สึกว่าน่าจะไม่เพียงพอนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ฉันรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว แม้แต่จิตวิญญาณเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ ฉันไม่อยากจะขออะไรเลย ฉันแค่อยากจะตอบแทนทุกคนที่มีบุญคุณ ฉันรู้สึกว่าแค่เพียงได้กินข้าวร้อนๆ ได้นอนหลับสบายๆ ฉันก็รู้สึกว่าชีวิตของฉันน่าจะมีความสุขแล้ว ฉันไม่ต้องการจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตมีความทุกข์จากการได้เงินมามากๆ ฉันรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ย เป็นหนังที่มีข้อคิดดีมากจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พ่อแม่ของฉันไม่เคยขอให้ฉันทำอะไรเลย สิ่งที่พวกเขาต้องการเพียงอย่างเดียว คือแค่ให้ฉันอยู่ข้างพวกเขาเท่านั้น แต่ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าทำให้ฉันคิดได้หลายอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวชาวจีน ย่าของฉันเองก็รักหลานชายของท่านมาก แต่สุดท้ายแล้ว ย่าของฉันก็ตัดสินใจได้ ว่าจริงๆ แล้ว ท่านรักหลานทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า หลานม่าเป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมมาก มันสามารถดึงดูดผู้ชมได้ทั้งโรงหนังเลย รู้ไหม ฉันเคยมีประสบการณ์กับหนังที่ไม่ค่อยดีหลายเรื่อง บางเรื่องถ้าหนังไม่ดีจริง ๆ ถึงแค่กลางเรื่องคนก็เดินออกจากโรงกันเกือบหมดแล้ว แต่หนังเรื่องนี้กลับต่างออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันคิดว่าคนจีนอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากจากหนังไทยเรื่องนี้ แต่ผลลัพธ์คือหนังเรื่องนี้มีทั้งความสวยงามและความขัดแย้งในเรื่องราว และที่น่าประทับใจคือ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปแล้วถึง เก้าสิบ ล้าน สุดสัปดาห์นี้ฉันหวังว่าจะได้ถึง หนึ่งร้อย ล้าน ใครๆก็ไปดูหลานม่า เพราะว่าหนังเรื่องนี้ดีจริง ๆ อีกความคิดเห็นหนึ่งเล่าประสบการณ์ที่มีความประทับใจมากว่า ฉันเห็นหลานของฉันร้องไห้ และจมูกของฉันก็เต็มไปด้วยน้ำตา ในโรงหนังนั้นทุกคนแทบจะหยุดร้องไห้ไม่ได้เลย วันที่ฉันไปดูหนังเรื่องนี้ทุกคนต่างร้องไห้จนน้ำตาท่วมจอ หลังจากดูหนังเรื่องนี้ฉันก็นึกถึงช่วงเวลาที่ฉันเคยนั่งเล่นกับยาย มันทำให้ฉันคิดถึงความทรงจำที่ดีมากๆ และฉันก็หยุดร้องไห้ไม่ได้เลย คุณรู้ไหม ชีวิตของคนเรา เราไม่เคยรู้เลยว่า วันไหนจะเป็นวันที่สุดท้ายของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันมาดูหลานมารอบที่สองแล้ว และรอบนี้ฉันก็ยังร้องไห้ไม่หยุดอีกเหมือนเดิม รอบแรกที่ฉันมาดูฉันก็ร้องไห้ แม้ว่าฉันจะรู้แล้วว่าเรื่องราวจะจบยังไง แต่หนังเรื่องนี้มันสัมผัสใจฉันจริง ๆ เหมือนมีอะไรเข้ามากระแทกหัวใจเลย ทำให้ฉันคิดถึงยายมากๆ และรู้สึกเสียดายเหลือเกินที่ตอนนี้ยายของฉันไม่อยู่แล้ว